ที่27แม่นางจือโพนี่ไม่ใช่การบีบบังคับกันหรอกหรือ ฉันท่านอ๋องกลับไปเถอะ แม่นางเปลี่ยนข้อเสนอใหม่ได้หรือไม่ เช่นของพวกล้ำค่า ขอเพียงแม่นางบอกมาทางราชสำนักและตระกูลเชียวจะรีบไปหามาให้แม่นางทันที เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย สัตว์วิญญาณระดับ7หมีหางขาว ครั้งนี้เขาไม่ได้ซ่อนอะไรไว้จริงๆนะ เซียวลู่เฟิง นางเอกจำลองเซียวลู่เฟิง นางมาที่นี่ได้ยังไงกัน รีบหนีเร็ว เอ๊ะ เสี่ยวลู่เฟิง เจ้าเป็นคนล่อมันมา คิดจะมาทำร้ายพวกข้าสินะ พวกเราคนเยอะทำไมต้องหนีด้วย คุณหนูมันเป็นสัตว์วิญญาณระดับเจ็บเชียวนะเจ้าคะ ขนาดเลี่ยวเฟิงยังสู้มันไม่ได้ อีกทั้งทุกคนมีที่นี่ ส่วนใหญ่ก็ได้รับบาดเจ็บกันทั้งนั้น เอ๊ะ เมียว หืม เอ๊ะ ให้ข้ากินเหรอ ทำหน้าน่าสงสาร ต่อให้เจ้ามองข้ายังไงข้าก็ช่วยเจ้าไม่ได้ข้าไม่ใช่หมอสัตว์วิญญาณสักหน่อย คุณหนูเหมือนว่าไข่ใบนี้ยังมีหัวใจเต้นอยู่ จะลองดูก่อนไหมเจ้าคะ เผื่อว่ายังพอช่วยได้ หืม นี่คงจะให้ข้ากินใช่ไหม เออ คุณหนูไขมันออกมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าคะ ผลไฟกันนี่มีพิษร้อน ถ้ากินเข้าไปจะเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะเจ้าคะ อืม ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ หรือว่าจะไม่ใช่ผลไฟกัน เฮ้ยน่าเบื่อ โชคร้ายจริงๆ เดี๋ยวแมวเมขา เดี๋ยวหมีหางขาว เฮ้ย ดีจริงๆ ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่ เออ อะ อ้า ช่วยด้วย